สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะขี่ไปเอ่ออยากไปเยอรมันอยู่ จะถามว่าทำไมวิดีโอมันจะมีเอ่อมันมีละเอ่อไลค์เยอะกว่า มาร์คลืมเอาที่บอกเราไปที่ไหนเอาเนี่ยโซทำวิดีโอก็ตอนนี้มันต้องทำอีกให้มามาร์คลืมนะโอเค มาร์คมาร์ค hope you have I hope you enjoy bye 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 แม่
จ้า บ๊ายบาย
เรากำลังมาซื้อแมคโดนัลล์กินอะไร
สวัสดีค่ะ ตังแค่
ที่ดื่มมาแล้วเอาเอาเอาวางอืม
มาแล้วจ้า น้องมาร์คถ่ายรูปยังไงอะ น้องมาร์คหิว อาหารง่ายสุดของคนขับรถก็คือเบอร์เกอร์ อาหารง่ายสุดของคนขับรถก็คือเบอร์เกอร์ค่ะ
ไม่อยากให้ข้างบนนะ
<laughs> เรามาหาปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันกัน เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ อ่ะ
อาจจะครับ ตอนนี้เราได้แล้ว อาจจะให้ดูเราได้อะไร
อาหารลดหุ่นของน้องมาร์คครับ
โอ้ยผมไม่จุดนี้
กินด้วย กินแต่คนเดียวได้ไง ดูดิ ดูหุ่นดิ <laughs> มาร์คอย่าทำท่าอย่างนั้น เออ
อีกแล้ว มันมี Big Tasty Bacon อร่อยมาก แล้วก็ อืม อร่อยมาก บาร์บีคิวซอส
ที่นี่เขาขับร้อยยี่สิบกันนะคะ แต่แม่เจี๊ยบ
โอ้ยดูรสสิ
แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบ
ไอ้จ๊อบ
ต้อง speed ให้ทันเขา
ผมนะ
ร้อยยี่สิบ
ก็ อืม รถที่ดื่มเป็นเอ่อ
Yes ร้อยยี่สิบแล้วครับ ดีเทม
ตอนนี้ขี่ได้แล้วใช่ไหม
เทมโปมาดเลย ขอด้วย
อะไร
ขอกินด้วยสิ ไอตัว chicken นะมีสั่งให้มีนะ ไม่ได้สั่งให้มาร์กนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเอ่อไปพูดเสียงดังได้เดี๋ยว เราถึงพระเอ่อเราถึงที่เราแล้ว ผมขับที่เรามาที่มันได้มันสนุกมาก สี่ชั่วโมงเราขี่มาก โอ้ย นานมากแต่มันสนุกอยู่ จะชอบแต่วิดีโอเธอก็ชอบใช่ไหม subscribe เราได้มานะครับ แล้วก็ให้มือขึ้นไป <laughs> เราไม่รู้มันบอกยังไงนะแม่ฉันบอกมา โอเคขอบคุณครับที่ดูบ๊ายบาย มาร์คไปแล้วบ๊ายบาย